รสไทยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์ จะสุวรรณและโกมุทคงเทศสวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อาจารย์ทำท่ามีลับลมคมในมากเพราะว่าหลังจากคุยกันนะฮะได้ทราบว่าเรื่องราวที่เป็นประสบการณ์ส่วนตัวจากชีวิตประจำวันนะครับไปผนวกกับประสบการณ์ส่วนตัวจากเรื่องของสาขาวิชาชีพ
อือฮึ
ทำให้ได้บทเรียนสอนใจ
ใช่
ไปยาวๆนานๆนะครับแล้วความทรงจำแบบนี้ อยู่กับเราไปบางทีตลอดชีวิต เราไปได้กลิ่นอะไรสักอย่างหนึ่งเรากลับไปนึกถึงเหตุการณ์เราไปได้รสชาติของอะไรสักอย่างเราก็ไปนึกถึงเหตุการณ์ซึ่งมันก็ประหลาดมากเลยนะครับที่เหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้มันไปพ้องกับประสาทสัมผัสอื่นๆนะครับโดยที่บางทีเราไม่จำเป็นต้องมานั่งจำว่าฉันจะต้องจำเหตุการณ์นี้เอาไว้ไปชั่วชีวิตอะไร
อือฮึ
<laughs> ไม่จำเป็นมันไปฝังอยู่ในประสาทสัมผัสส่วนลึกสุดของเราตรงไหนก็ไม่รู้นะครับแต่วันนี้ครับที่มากระตุ้นและผู้ที่ถูกกระตุ้นกับเมนูนี้เนี่ย <laughs> มันกลับกลายเป็นเรื่องของชนชาติ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นชนชาติที่เข้ามาทำการค้ากับเรานะครับรวมไปถึงว่าเข้ามามีบทบาทสำคัญในหลายเรื่องนะครับทั้งเรื่องของเศรษฐกิจการเมืองแล้วก็เรื่องของอาหารด้วยนะครับวันนี้อาจารย์จะพาย้อนไปถึงไหนอาจารย์เล่าให้ฟังเลยครับ
อาหารค่ะ อันนี้ พอพูดถึง เมื่อสักครู่นะคะว่าเรื่องเกี่ยวกับชนชาติ
ครับ
อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของ ชาวตะวันตก
ครับ
ที่เข้ามาตั้งแต่ในสมัยอยุธยา
ครับ
นะคะ ก็คือชาวโปรตุเกสซึ่งเข้ามามีบทบาทในเรื่องของการทำเมนูอาหารหลากหลายนะคะ
อืม
ทีนี้มันเป็นธรรมดาของคนต่างชาติที่เข้ามาอยู่บ้านเรา
ครับ ครับ
ย่อมนึกถึงหรือคิดถึงเมนูอาหารของบ้านตัวเอง
เหมือนเราอ่ะเราไม่ต้องมากมายเป็นกี่ร้อยปีภายในไม่กี่วันนี้ถ้าหากว่าจะไปเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยซึ่งมันรู้อยู่แล้วว่าถ้าไปเรียนเนี่ยมันต้องอยู่เป็นปีก็มันจะเรียนจบนะฮะก็มักจะมีการฝาก
ใช่ค่ะ
อาหารประเภทที่ทำให้คิดถึงบ้านเกิดน้อยลง
<laughs>
<laughs> พกติดไปด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่างในกรณีเขาเนี่ยซึ่งเป็นสมัยก่อนนี้การเดินทางมันใช้เวลายาวนานแล้วก็ไม่ได้สะดวกแบบนี้ด้วยแล้ว
ถูกต้อง ค่ะ
ถ้าเดินทางมาขนาดจากโปรตุเกสมาไทยอย่างเงี้ยบางทีอาจจะคิดว่าคงไม่ได้กลับไปแล้วแน่ๆเรื่องการจะหวนหาอะไรเดิมๆเนี่ยเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ใช่เลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่ทางยุโรปเนี่ยก็จะกินอาหารในสไตล์ของคล้ายๆกับอิตาลีอย่างเช่นพวกสปาเกตตี
ครับ มีเป็นเส้น
เป็นเส้น
แล้วก็
นะคะ
นมเนยแน่ๆ
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็ คงได้คนไทยเราด้วยอัจฉริยภาพภูมิปัญญาของคนไทยเราเนี่ยนะคะ
แล้วก็ความมีน้ำใจด้วยครับอันนี้ อา
ใช่ค่ะ มาคือคงมาบ่นให้คนไทยฟังละมั้งหรือคนไทยก็ได้ยินข้อมูล
ครับ
อยากกินไอ้นู่นจังเลย อยากกินไอ้นี่จังเลย
อืมคิดถึงเนาะ
ก็ ค่ะ ก็มีคำถามมาว่าแล้วหน้าตามันเป็นยังไงล่ะ
รสชาติเป็นยังไงอาครับ
ก็จึงเป็นที่มาของการประยุกต์เมนูขึ้นมาหนึ่งเมนู
ครับ
ชื่อว่าขนมจีนโปรตุเกสที่เป็นที่รู้จักในปัจจุบันนี้ในชื่อนี้
ครับ
เมนูนี้ยังมีขายอยู่นะคะในชุมชนกุฎีจีน
อืม อาครับ
ค่ะ แถวโบสถ์ซันตาครูสยังมีเมนูนี้จำหน่าย
ครับ อา
ให้ทดลองลิ้มรสจากคนที่มีเหมือนกับว่าเป็นเครือญาติเชื้อสายมาจากโปรตุเกสในอดีตนะคะ
ครับ ครับครับ
ทีนี้ตัวขนมจีนโปรตุเกสเนี่ยนะคะ เราก็วิเคราะห์กันแล้วก็สันนิษฐานกันว่า สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ในเมื่อเขาบอกเขาอยากกินแบบประเภทเส้นเส้น
อืม
เส้นที่เป็นเส้นกลมๆ นิ่มๆนะคะ
ครับ
ก็จึงเป็นที่มาของเส้นขนมจีน
ว่าเราก็เอาอันเนี้ยมาประยุกต์ให้นะครับไม่ก็อยากกินอาหารที่วัตถุดิบเป็นเส้นนะครับแล้วก็เป็นกลมๆที่มันไม่ได้เป็นเส้นเล็กจิ๋วเหมือนเส้นหมี่
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้เป็นเส้นแบนเหมือนเส้นใหญ่เส้นเล็กอะไรแบบนี้เป็นเส้นกลมๆแล้วก็นิ่มๆแล้วก็เลยเนี่ยคิดว่าน่าจะต้องใช้ขนมจีนนี่แหละมาทดแทน
ค่ะ ใช่ อา ทดแทน
เส้นขนมจีน
เป็นเส้นสปาเกตตีเนี่ยแหละ
นะครับ
นะคะต่อมาเขาบอกว่าราดด้วยครีมซอส
อา
ก็เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าไอ้ครีมซอสก็คงพยายามอธิบายกันว่าลักษณะของครีมซอสเนี่ยเป็นยังไง
ครับ
เนื้อสัตว์มีอะไร
ครับ
นะคะ ก็เป็นลักษณะของการทำออกมาคล้ายกับแกงไก่
เพราะว่าครีมซอสเนี่ยมันก็จะมันๆมันจะนัวๆสีมันจะขาวๆนะครับแล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยมันก็อาจจะติดหวานนิดๆเค็มหน่อยๆนะครับก็เลยนี่เลยเจอเครื่องแกงไก่เข้าไปเลย
ค่ะ ค่ะ <chuckles> แต่ว่าเป็นลักษณะของแกงไก่ที่ใส่เครื่องแกงนิดเดียว
ครับ
นะคะ แล้วก็พยายามทำให้ข้น
อืม
ไม่ได้ใส่ผักใดๆเลยใส่แต่เป็นเนื้อไก่
ครับ ครับ
เนื้อไก่หั่นเป็นชิ้นเต๋าเล็กๆมีทั้งเนื้อ
ครับ
มีทั้งเครื่องใน มีทั้งเลือด
ครับ
แล้วก็ปรุงรสให้ถูกปากณเวลานั้น
ครับ ครับ
ก็กลายเป็นที่เอร็ดอร่อย แล้วก็ทำให้เกิดความรู้สึกว่าค่อยคลาย
อืม หายคิดถึงบ้านไปเสียหน่อยหนึ่งอา
ความอยากใช่ค่ะ ก็จึงเป็นที่มาของเมนูที่เราเรียกกันว่าเป็นเมนูแกงไก่คั่ว
แกงไก่คั่ว
ค่ะเป็นลักษณะใช่เป็นน้ำขลุกขลิก
ให้มันแห้งๆขลุกขลิกๆหน่อยหนึ่ง ครับ
นะคะ
ครับ
ทีนี้ต่อมาจากเมนูนี้ที่สันนิษฐานว่าเกิดขึ้นตั้งแต่ในสมัยปลายอยุธยา
ครับ
ก็มีหลักฐานบันทึกถึงลักษณะของขนมจีนที่มีลักษณะคล้ายอย่างนี้อีก
ครับ
มา เรื่อยๆจนกระทั่งถึงในสมัยรัชกาลที่ 5ก็มีบันทึกเมนูนี้ที่ใกล้เคียงกัน
ครับ ครับ
เรียกว่าขนมจีนทรงเครื่อง
ซึ่งขนมจีนทรงเครื่องนี้จะเป็นตำรับที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะครับเห็นผมว่าที่เข้ามากัน
ค่ะ
มากๆที่เราจะคุ้นๆกันก็สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
ใช่ค่ะ
เพราะนั้นก็นานมากทีเดียวนะครับแล้วก็จากนั้นตัวอาหารเส้นอาหารที่มีความขาวๆนัวๆรสชาติไม่เผ็ดเพราะว่าของเขาก็ไม่ได้กินเผ็ดอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ผักก็น้อยๆแต่ว่าเป็นเนื้อไก่ก็เลยค่อยๆตะล่อมตะล่อมตัวเองเรื่อยมา <laughs> จนกระทั่งถึงสมัยรัชกาลที่ 5อันนี้มีบันทึกชัดเจนออกมาเป็นขนมจีนทรงเครื่องก็จะคนละตัวกันนะฮะคนละตัวกัน
อืม คนละตัวคนละตัวกัน
ขนมจีนโปรตุเกสกับขนมจีนทรงเครื่องที่เราจะพูดถึงนี้คือมีการบันทึกเอาไว้ในหนังสืออันนี้วันนี้อาจารย์ใช้ตำราเล่มไหนมาครับ
ค่ะ ตำรับสายเยาวภาค่ะ
อ๋อครับก็ไม่ได้แป๊บๆนะฮะก็เป็นร้อยปีเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
นะครับ ขนมจีนทรงเครื่องเนี่ยเอาทรงอะไรเครื่องทรงอะไรมา <laughs> ส่งบ้างอาจารย์
<laughs> เออ ขนมจีนทรงเครื่องเนี่ยน่าจะใกล้กับขนมจีนใกล้กับสปาเกตตี้คาโบนาร่ามากกว่าเลยนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าได้บันทึกไว้ว่าเส้นที่ใช้ก็คือเส้นเวอร์มิเชลลี่
อย่างนี้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ มันก็คือเป็นสไตล์ของเส้นพาสต้าชนิดหนึ่ง
ครับ
ที่มีขนาดเล็ก
กลมๆนิ่ม
ใช่กลมๆนิ่มๆจริงๆแล้วมันก็คือคล้ายขนมจีนบ้านเราเนี่ยนะคะ
ๆครับ
จริงๆเขาบอกว่าใช้เส้นตัวนี้แต่กลายเป็นว่าชื่อเมนูเป็นว่าขนมจีนทรงเครื่อง
เออนะ
นะ ในบันทึกได้ระบุเอาไว้นะคะว่าเครื่องปรุงเนี่ยบอกว่ามีเนื้ออกไก่
<laughs> ครับ อืม
เส้นเวอร์มิเชลลี่
ครับ
น้ำนมสด
ครับ
แป้งสาลี ต้นหอมผักชี หัวหอม น้ำมันหมู ถั่วสีชมพู น้ำปลา น้ำตาล มะนาว น้ำพริกเผา ไข่ไก่ ต้มแข็ง
ไข่ไก่ต้มแข็งก็คือไข่ไก่ต้มสุกนั่นเองครับ
ไข่ต้มมาละค่ะ ไข่ต้มค่ะ วิธีทำนะคะ บอกว่าให้ล้างไก่ให้สะอาด ให้ใช้แต่เนื้อสับให้ละเอียด
ครับ
นะคะ เอาน้ำนมพอสมควร ใส่ลงในหม้อตั้งไฟให้เดือด
ครับ
ใส่เนื้อไก่สับคนให้ละลาย
คือต้มเนื้อไก่สับในน้ำนม
ใช่ค่ะ
อืม
มันเริ่มใกล้ครีมซอสมากกว่าเมื่อสักครู่นี้อีก
ใช่ครับ มันดูคือฟังจากวัตถุดิบแล้วอะมันก็ดูฝรั่งฝรั่งทุกอย่างเลยนะครับแต่วิธีการแอบมีการประยุกต์แล้วเพราะว่าอย่างของฝรั่งไข่ก็นานๆจะเป็นไข่ต้มสักทีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่
แต่เขาใช้ไข่อยู่เรื่อยๆอยู่แล้วคราวนี้เป็นไข่ต้มอ่ะเชิญเลยครับ
ค่ะ จากนั้นก็ใช้น้ำซุปละลายแป้งสาลีเล็กน้อยใส่ลงคน ไป
ลงไปในไอ้ตัวที่ไก่ต้มนมเนี่ยนะฮะ
เนื้อไก่ต้มนมเนี่ยแหละค่ะ
อาครับ
มันก็กลายเป็นครีมข้นทันที
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
พอสุก ก็ยกลง
ครับ
เอาหอมแดงมาซอยเจียวให้พอเหลือง
ครับ
ล้างผักชีต้นหอมให้สะอาดเด็ดผักชีเป็นใบๆต้นหอมซอยหั่นให้เอาไข่มาปอกแล้วเอาแต่ไข่แดง
ครับ
อันนี้เป็นเหตุผลที่เขาจะทำไข่ต้มแข็งให้เอาแต่ไข่แดง
ครับ
มาหั่นนะคะเอาของเหล่านี้เรียงไว้เป็นกองกองให้น่ารับประทาน
<chuckles> ครับ
ลวกเส้นเวอร์มิเชลลี่ให้พอสุก แล้วก็ น็อกน้ำเย็นด้วย
ครับมันจะได้ไม่เละไปกว่านี
แสดง้ว่าวิธีการเนี้ยใช้ตั้งแต่สมัยอดีตแล้ว
ใช่ครับน็อกน้ำเย็นครับ
นะคะ แล้วจับให้เหมือนขนมจีนผึ่งในตะแกรงที่ปูผ้าขาวบางเอาไว้
ครับ
พอแห้งก็หยิบจัดใส่จาน
อืม
นะคะ รับประทานกับเครื่องที่ทำไว้
ซึ่งเมื่อกี้นี้วางเป็นกองๆครับ
คือบรรดาผักไงคะ ผักเราจะมีหอมเจียว
ครับ
นะคะแล้วก็จะมีต้นหอม
ผักช
ผักีชี
ที่ซอยไว้แล้วผักชีเด็ดเป็นใบๆ
ใช่ค่ะ
ครับ
ทีนี้นอกจากนี้อันนี้ แล้วก็ต้องปรุงด้วยเครื่องน้ำพริก
ครับ
คือนอกเหนือจากจะมีเนื้อไก่ที่ทำเป็นครีมซุปนะคะ
ครับ
มีเส้นเวอร์มิเชลลี่
ครับ
มีผักเขาบอกต้องมีเครื่องน้ำพริกสำหรับปรุงรสอีกหนึ่งถ้วยเพราะเมื่อกี้มันเป็นแค่ไก่ต้มกับนม
ครับ
นะคะแล้วก็ใส่แป้งให้มันเป็นครีมข้นๆมีแค่เส้นมีผักยังไม่มีเครื่องปรุงรส
ครับ ครับ
เครื่องปรุงรสเขาบอกว่าประกอบไปด้วย ถั่วสีชมพูคั่วพอสุก
ครับ
นะคะ จากนั้น เอามา ต้มพอเมล็ดพองให้ส่งขึ้นใส่ครก โขลก
ครับ
ผสมกับน้ำพริกเผา ละเอาน้ำนมที่เมื่อกี้ที่มีอยู่ในครีมนั่นนะคะ
ครับ
เอามาละลายให้ คือด้วยความที่มันน้ำพริกเผาต้มกับตำกับถั่วเนี่ย มันจะข้นเป็นก้อน
ครับ
ให้เอานมที่อยู่ในครีมนั่น
ครับ
นะคะเอามาละลายลงไปใน ให้พอสามารถที่จะ ปรุงรสได้
ครับ
ไม่ข้นเกินไปแล้วปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำตาล
ครับ
ถ้าชอบเปรี้ยวให้เติมมะนาวตามชอบ
อืมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งถ้วยแล้วแต่ว่าใครจะชอบอยากใส่มากใส่น้อยเชิญตามสบายแต่ต้องปรุงอันนี้เพิ่มมาอีกหนึ่งถ้วย
ค่ะ ค่ะ เพราะเขาบอกว่าเวลารับประทานก็ใช้วิธีการ เอาขนมจีนกับผักเนี่ยเอามาคลุกรวมกัน
ครับ
ไม่ใช่ขนมจีนสิเส้นพาสต้า
<chuckles> ครับ
<chuckles> เอามาคลุกรวมกัน
ครับ
นะคะ แล้วก็ราดด้วยไก่ที่
อยู่ใน
ต้มกับนม
หนมใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็เอาน้ำพริกเนี่ย top ลงไป
ครับ
แล้ว มากหรือน้อยตามชอบ
อืม
คลุกให้เข้ากัน
ครับ
เป็นอันเสร็จ
อืม
ขนมจีนทรงเครื่อง
ครับ
ชื่อเขียนว่าขนมจีนทรงเครื่องนะคะ
แต่ว่าเส้นใช้เส้นพาสต้า
ใช่
อาครับก็จะได้ชัดเจนว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วที่มองเห็นตัวเส้น ทั้งหลายที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเส้นที่ชื่อเนี้ยมองเห็นเป็นเดียวกันกับขนมจีน
ใช่ค่ะ
นะครับก็ออกมารสชาติมันน่าจะ นัวๆ
เค็มๆหวานๆเผ็ดๆมันๆ
คิดว่าตัวน้ำจิ้มที่ใช้ลงมาโปะเนี่ยผมว่าอาจจะไม่ได้มากมายอะไรแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าให้ฝรั่งกินฝรั่งอาจจะแตะน้อยมากด้วยเพราะว่าลำพัง
โรยเกลือกับพริกไทย
<laughs> ลำพังตัวครีมซอสไก่อันนั้นน่ะก็น่าจะเพียงพอแล้วตามความคุ้นชิน
ค่ะ
นะครับก็ ถ้า มาถึงการประยุกต์อีกทีหนึ่งของเราเองเลยเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้เส้นพาสต้านี่ก็ได้อาจใช้เส้นขนมจีนเลยก็ได้ถาเราจะหาได้ง่ายขึ้น
ขนมจีนเล้ยค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าจะยังคงเอกลักษณ์เดิมเอาไว้เนี่ยก็ต้องไปเลือกใช้เส้นนั้นซึ่งปัจจุบันนี้ก็น่าจะมี
ยังมีค่ะ
ยังมีแล้วก็ไม่ยากที่จะหานะครับเพียงแต่ว่าต้องกรรมวิธีมันจะเพิ่มเติมขึ้นหน่อยหนึ่งคือมันต้องเอามาลวกแล้วก็เอามาผึ่งแล้วก็ถึงจะมาจับให้มันออกมาคล้ายๆกับเส้นขนมจีนซึ่งจริงๆผมว่าไม่จำเป็นต้องจับด้วยเพราะมันจับให้สวยงามเท่านั้นแต่ถึงเวลากินก็อย่างที่บอกว่าคลุก
ค่ะ คลุก <chuckles> คลุกเข้าไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเป็นลักษณะมันก็คล้ายๆกับขนมจีนแกงไก่คั่วนั่นแหละ
<laughs> เออครับ ด้วยแล้วก็วิธีการน่ะเหมือนซาวน้ำ
คล้าย
ก็คือมีของแห้งทั้งหลายที่
ๆอืม
อันเนี้ย เป็นของแห้งเลยอะมีกุ้งแห้งมีสับปะรดมีอะไรต่างๆใช่ไหมครับแล้วก็เอามาคลุกกับขนมจีนแล้วก็ราดแจงลอน
ค่ะ คลุก ค่ะ
ก็ผมว่าใกล้เคียงกันมากใกล้เคียงกันมากเลยนะครับเพียงแต่อันนั้นคือชัดเจนว่าขนมจีนแต่อันนี้ไม่ใช่ขนมจีนเป็นเส้นพาสต้าอาจารย์ว่าเดี๋ยวนี้ยังถ้าตัวขนมจีนทรงเครื่องนะครับไม่ใช่ขนมจีนโปรตุเกสตัวขนมจีนทรงเครื่องเนี่ยน่าจะยังมีทำมี
ค่ะ ไม่มี
ไม่มีแล้วเลย
ไม่มีแล้วเลย
อืม
ก็คือในปัจจุบันเนี้ยก็คงจะไม่มีใครที่จะคือถ้าสมมุติว่าเป็นพวกสปาเกตตีหรือเส้นพาสต้าเนี่ยมันก็จะมีสูตรมีลักษณะเฉพาะของเขา
แล้วมันแพร่หลายมากแล้วด้วยตอนนี้อืม
ที่ทำ ใช่ค่ะทำสไตล์ของ ไม่ว่าจะเป็นรสชาติฝรั่งรสชาติไทยมันก็จะมีสไตล์มีเอกลักษณ์เขา
ครับ ครับ
อันเนี้ยเมนูเนี้ยเป็นลักษณะของเมนูครึ่งครึ่ง
ครับ
ครึ่งฝรั่งครึ่งไทย
ครับ
ครึ่งไทยในกรณีที่เหมือนกับมันมีน้ำพริกเผามีน้ำปลาน้ำตาล เติมมะนาวได้อีกต่างหากอันนี้เป็นสไตล์ไทยเลยเหมือนยำขนมจีนเลยแต่ในขณะเดียวกันกลายเป็นว่ามีนมต้มกับไก่สับ
อืม ครับ <chuckles> ใช่ครับ ครับ ครับ
แถมก็ใส่ แป้งสาลีคนให้มีความข้นหนืด
ครับ
เข้าไปอีก
ครับ
มันก็เลยกลายเหมือนกับเป็นพวกครีมซอส
ครับ
ที่ใช้สำหรับราดสปาเกตตี้
แล้วตัวเส้นก็ไม่ใช่ด้วย
ใช่ค่ะ
ก็เลยทำให้ออกแนวครึ่งๆอาจจะไม่ได้รับความนิยมจนกระทั่งไม่มีใครทำอยู่ตอนนี้นะถ้าหากว่าคุณผู้ฟังฟังอยู่แล้วบอกว่าโอ้ยที่บ้านทำอย่างเงี้ย
<chuckles> ก็ด้วยความยินดีเลยค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็อยากจะเชิญชวนมาลองทำดูนะฮะเนื่องจากว่ามันไม่ได้ดูยากเย็นอะไรแล้วก็มันอาจจะกลายเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ฟังดูแปลกๆแต่ต่อไปคุ้นลิ้นชินลิ้นก็ได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าคุณทำนี่เราพูดคำนี้บ่อยมากเลยถ้าคุณทำกิจการอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติอย่างเช่นมีเกสต์เฮาส์มีโฮมสเตย์แบบเนี้ย
ค่ะ อือ ฮึ
วันดีคืนดีคุณลุกขึ้นมาทำอันนี้ให้เขางงเล่นว่าเอ้ยทำไมหน้าตามันคุ้นๆน่ากินเส้นเส้นแล้วมันก็ดูเป็นฝรั่งฝรั่งแล้วมีเรื่องเล่าบอกเขาอะ
อืม
ว่าเนี่ยไงฉันทำเลียนแบบโปรตุเกสให้คุณกินย้อนหลังกลับไปเป็นหลายหลายร้อยปีมีประวัติบอกให้รู้เงี้ยผมว่าเขาประทับใจนะฮะ
ใช่
แล้ว
เขาจะตื่นเต้นด้วยเลย
ใช่ครับความประทับใจนี้แหละที่จะกลายเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เขานำไปบอกต่อ แล้วมันก็จะกลายเป็นว่ากิจการของคุณน่ะจะได้รับการประชาสัมพันธ์ไปโดยที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย
ใช่ค่ะ
นอกจากลงแรงนะ
อืม
<laughs> นั่นก็ฝากลองทำดูมีเวลาอีกเล็กน้อยอาจารย์มีข้อ สังเกตหรือว่ามีข้อควรระวังพึงระวังอะไรเกี่ยวกับตัวขนมจีนทรงเครื่องที่ไม่ได้ใช้ขนมจีนทำนี่ไหมอาจารย์
อืมๆคือจริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยนะคะอันที่หนึ่งเลยเนี่ย ตอนเนี้ยด้วยความที่ปัจจุบันเราจะมีสไตล์ของเส้นพาสต้าเส้นสปาเกตตีเนี่ยหลากหลายรูปแบบมาก
ใช่ครับเส้นกลมเส้นแบนเส้นใหญ่เส้นเล็กมีหมดเลย
นะคะ มีหลากขนาดเพราะนั้นอันที่หนึ่งถ้าสมมุติคุณอยากจะ รักษาอนุรักษ์เมนูนี้ไว้
ครับ
ให้เลือกเส้นพาสต้าหรือเส้นสปาเกตตีที่ใกล้เคียงขนาดใกล้เคียงกับขนมจีนให้มากที่สุด
ครับ
เป็นพยายามใช้เส้นเล็กๆนะคะอันที่หนึ่งอันที่สองคือ
ครับ
ด้วยความที่ เรื่องของไก่ ตรงไก่เนี่ยสังเกตดูนะคะเขาไม่ได้บอกให้มีการปรุงรสอะไรเลย
อืมครับ
นะคะถ้าเป็นไปได้อยากให้เติมเกลือลงไปสักนิด
ครับ
เพื่อที่หนึ่งเป็นเรื่องของการถนอมอาหารไปด้วย
ครับ
แต่เราไม่ใช่ต้องการให้มีรสชาติจัดจ้านอยู่เฉพาะตรงครีมไก่
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าเราอยากจะให้ถ้าสมมุติคุณทำแล้วก็เชิญชวนคนมาบริโภคหรือทำแจกเพื่อนๆเขาอาจจะเจอคนที่ประเภทอยากลอง แยกชิ้นส่วนชิมอะ
อ๋อครับครับ
ใช่ไหมคะดูซิเส้นนี้รสชาติมันเป็นยังไงเส้นเปล่าๆโอเคมันก็คือเส้นธรรมดาพอถึงตรงครีมอุ้ยทำไมมันไม่มีรสชาติอะไรเลย
อา ครับ อา ครับ
อันนี้คือตัวเองก็เป็นนะคะ
ครับ
คือทดลองทำเองพอจิ้มจิ้มมันไม่มีรสอะ
อืม
มันน่าที่จะใส่อะไรไปสักหน่อย
ครับ
อย่างเนี้ยเป็นต้นนะคะ
ครับ
ตอนแรกยังคิดที่จะทำนั่นด้วยนะคะคือเอาไอ้น้ำพริกเผานะใส่ลงไปในไก่เลยหมดเรื่องหมดราว
อ๋อแต่สีสันมันก็จะไม่ได้อีก
ใช่ค่ะ
อา ครับผม
สีสันก็จะไม่ได้มัน เวลาจัดเสิร์ฟนะคะ
ครับ
อันนี้แนะนำจากส่วนตัวที่ทดลองทำเอาเส้นสปาเกตตี้ไว้ตรงกลางนะคะ
ครับ
แล้วก็มีถ้วยน้ำพริกเผาหนึ่งถ้วยไว้ข้างๆ
ครับ
นะคะ ถ้วยไก่อีกหนึ่งถ้วย
ครับ
นะคะ แล้วก็ผักทั้งหมดเนี่ย จริงๆ แล้วเขาบอกให้โรยข้างวางเรียงไว้กองๆนะคะ เปล่าหรอกค่ะ
ครับ
top ไปบนเส้นสปาเกตตี้แล้ว
อา
top ข้างบนด้วยหอมเจียว
อามันก็จะสวยแบบไทยๆ
ค่ะ
อะฮะ
คือเอาเส้นวางแล้ว top ผัก top หอมเจียวไว้ข้างบน
ครับ
พอเสร็จเรียบร้อยค่อยเอา แล้วก็เวลากินก็บอกว่าอ้าว อันที่หนึ่งให้ราด ซอส ไก่ก่อนนะ
ครับ
พอราดเสร็จเรียบร้อย ก็ค่อย top ด้วยตัวน้ำพริกตัวน้ำพริกนี้เหมือนน้ำพริกเผา
หรือ ครับ
ข้นๆ
ครับ
แล้วก็จะมีรสชาติ
ครับ
แล้วแต่จะชอบ ที่ให้ในเวลาจะเสิร์ฟจะแถมมะนาวไปให้ด้วยหนึ่งชิ้น
อืม
จะไม่มีการปรุงรสลงไปในน้ำพริกเผาแค่ในน้ำพริกเผานั้นจะมีแค่เค็มกับหวาน
ครับ ครับ
นะคะ เติมมะนาวให้ไปเผื่อคนที่ชอบ
แล้วจากนั้นก็ชิมเอาเองบางคนอาจจะไม่อยากใส่อะไรเติมไม่อยากจะพริกไม่อยากจะบีบมะนาวก็เรื่องของเขา
ใช่ค่ะ
นะฮะก็ลองทดลองลองทำรับประทานดูนะครับหวังว่าจะประสบความสำเร็จกันดีพัฒนาอาชีพเสน่ห์รสไทยกับเมนูนี้ครับขนมจีนทรงเครื่องที่ไม่ได้ใช้เส้นขนมจีน <laughs> ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศันสนีย์ จะสุวรรณและโกมุทคงเทศลาเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุศึกษาศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ